เหลือเชื่อครับทุกคน ประเทศไทยมีศักยภาพ เหนือเขมรทุกอย่างในด้านการรบ มีเครื่องบินรบ F-16 ที่ทรงพลัง ไล่ทิ้งระเบิด เขมรหนีตายหัวซุกหัวซุน แต่ไทยกลับมาเสียปราสาทตาควายให้เขมรเฉยเลย ไปฟังทหารแนวหน้าที่อยู่ในเหตุการณ์ เล่าตัดพ้อ น้อยเนื้อต่ำใจให้ฟังดีกว่า
เอาไปเป็นชิ้นส่วนก็มี
มีทุกแบบ มีแบบไหน มีทุกแบบ
ก็ ขออภัยนะพี่น้องทั้ง 8,600 คนนะครับถ้าผมพูด อย่างหนึ่งอย่างใดผิดไปนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย บางคำพูด พวกผมก็พูดไม่ได้ทหารทุกคนพูดไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเรามีกฎระเบียบมีวินัย พูดไม่ได้ แต่พูดไปผิด เพราะเราอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย ของรัฐไทย ของประเทศที่เรารักและเคารพและหวงแหน
มันจากดีมาได้เรามาทำเสียหมด เรามาขายชาติกันเอง ไร้สาระ พวกคอร์รัปชันนะตัวดีพวกนั้น ใช่
พูดไม่ได้นะอย่าพูดแบบนั้นไม่ได้ เราพูดได้แต่ว่าพูดได้ถ้าพูดแล้วเป็นไปแต่เราอย่าพูด เดี๋ยวเราจะเดือดร้อน
พวกคอร์รัปชันก็ไม่
ก็ สวัสดีนะครับพี่น้องทั้ง 8,800 คน ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง ที่เข้ามานะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทหาร ที่อย่างนั้นตั้งใจนะ ผมรับไม่ได้ที่เราจะเสียแผ่นดิน ใช่ครับ เจ็บ ผมมั่นใจนะไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะทหารทั้งประเทศนะ ก็จิตใจเหมือนผม รู้สึกเหมือนผม ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณ นั่น พี่ทหารก็อยู่บนไลฟ์ ความรู้สึกผมกับพี่น่าจะเหมือนกันณตอนนี้นะครับ ชีวิตเพื่อนเรา ชีวิตน้องพี่ ที่เสียไป ผมคิดมาตลอดนะว่าผมเกิดมาเป็นทหารผมได้ทดแทนคุณแผ่นดิน ได้ทำงานเพื่อแผ่นดิน แล้วผมก็เปิดดู คลิปที่บอกว่า เราเกิดมาบนผืนแผ่นดินนี้ได้ทำอะไร ให้กับผืนแผ่นดินนี้บ้าง หนึ่งชีวิตของเรา ความภาคภูมิใจ ที่ได้ทำเพื่อแผ่นดินนี้ เราเสียชีวิตไป เราได้สร้างอะไรไว้บนแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนเรา ผมภูมิใจตลอด ผมได้ใส่ชุด ที่ พระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน ทำงาน เพื่อพระองค์ท่าน ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน มันเจ็บปวด ทำไมทหารถึงยอมแลกชีวิต ก็เพราะแบบนี้เพราะเราอุดมการณ์เดียวกัน10 ปีแล้วครับเกือบ10 ปีแล้วที่ผม ไม่ร้องไห้อยู่ในใจแบบนี้
มันสะอึกในใจ
มันเจ็บนะร้องไห้น้ำตาไม่ไหล ขอบคุณครับขอบคุณ พี่น้องนะที่ส่งกำลังใจ
นี่แหละที่นักการเมืองเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่ทหารกล้ารบเพื่อแผ่นดินเพื่อชาติบ้านเกิด